ผู้บริหารหมอลำดังออกมาเคลื่อนไหวบอกว่าใครทำแสบอะไรไว้คนเขารู้กันหมด เกิดอะไรขึ้นพี่น้องขาทำไมผู้บริหารหมอลำดังท่านนี้ได้ออกมาโพสต์แบบนี้ และโพสต์แบบนี้หมายถึงใครกัน และผู้บริหารท่านนี้นั่นก็คือแม่นกน้อยอุไรพร ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้บริหารคณะหมอลำเสียงอีสานอยู่ณตอนนี้ แม่นกน้อยได้มีการโพสต์นะคะผ่าน Facebook ส่วนตัว นกน้อยอุไรพรนะคะ ก็คือแม่นกน้อยพ่อหลอดนะคะ เสียงอีสาน และแม่โพสต์เอาไว้แบบนี้ทุกคนค่ะ แม่บอกว่าวงการนี้มันแคบไผเห็ดแสบไว้ เห็นหอดใสหอดพุ่ง วงการนี้มันแคบ ใครทำแสบอะไรไว้รู้ถึงไส้ถึงพุง เนี่ยแบบนี้มีอะไรเกิดอะไรขึ้น แม่โพสต์ถึงใครกัน มันก็ต้องมีคนสงสัยแหละใช่ไหมคะพี่น้อง ว่าแม่โพสต์แบบนี้หมายถึงใครกัน บวกกับตอนนี้ทุกคนค่ะมันมีประเด็นร้อนแรงเกิดขึ้น ในโลกโซเชียล โดยเฉพาะกลุ่มแฟนคลับหมอลำกลุ่มใหญ่นะคะ กลุ่มแฟนคลับหมอลำ .com เพราะมีการแชร์คอมเมนต์การตั้งคำถามว่าเนี่ยคุณส้มโอ ศิลปินตลกของคณะหมอลำเสียงอีสาน โพสต์เอาไว้แบบนี้ เพราะอะไรสาเหตุเกิดจากอะไรกันซึ่งเราไม่รู้นะ ว่าโพสต์ของแม่นกกับโพสต์ของคุณส้มโอ มันเกี่ยวโยงกันไหม มันใช่เรื่องเดียวกันหรือเปล่า แต่แค่ว่ามันมีการเคลื่อนไหวอยู่ในช่วงเวลาในจังหวะเดียวกัน เพราะเมื่อวานนี้ทุกคนค่ะ คุณส้มโอโลเดียวแฟนเพจได้มีการโพสต์นะคะ ผ่าน Facebook แฟนเพจของตัวเอง ซึ่งจะมีด้วยกันทั้ง2โพสต์ โพสต์แรกนะทุกคนค่ะ โพสต์แรกเนี่ย พอได้ฟังแล้วก็รู้สึกเอ๊ะอยู่นะ โพสต์นี้คุณส้มโอโรเดียวนะคะ ส้มโอโลเดียวโทษทีค่ะ ส้มโอโลเดียวบอกว่า ยิ่งจะปิดวงยิ่งมีแนวทำให้ใจออก เอ๊ะ ใกล้จะปิดวง ยิ่งทำให้รู้สึกว่านะคะไม่อยากไปต่ออย่างนั้นเหรอ ที่คุณส้มโอโพสต์เอาไว้แบบนี้ พอมาดูทางด้านคอมเมนต์ ชาวเน็ตเข้ามาให้กำลังใจนะคะ สู้ๆนะ สู้ๆทั้งชาวเน็ตแล้วก็นะคะศิลปินในวงการเข้ามาให้กำลังใจคุณส้มโอโลเดียว โพสต์นี้ยังไม่ถือว่าเป็นประเด็นมากสักเท่าไหร่ แต่โพสต์ที่2เนี่ย คนเอาไปแชร์ในกลุ่มแฟนคลับหมอลำ .com ค่อนข้างเยอะ และตั้งคำถามว่าเนี่ยคืออะไรนะ รวมไปถึงนะคะเพจดังอย่างเพจคุณสัญชัยเองเนี่ย และทางด้านเพจดังอย่างเพจของคุณสัญชัยทอล์กเนาะ ก็มีการแคปเอาข้อความของคุณส้มโอนะคะ ไปโพสต์แล้วตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้น หลายๆคนสงสัยอะข้อความที่2นะคะ โพสต์ที่2ของคุณส้มโอโลเดียว เพิ่นบอกว่า มึงว่ากูเอาน้ำเติมรถติ ไปลำ คือบ่จ่ายเงินมา อิสันดัง มึงว่ากูเอาน้ำเติมรถติไปลำ คือบ่จ่ายเงินมานะคะ อิสันดัง เอ๊ะ แบบนี้หมายถึงใครกัน ใครโกงค่าน้ำมัน ใครโกงค่าตัวหรืออะไรยังไง มันก็ต้องคำถาม ต้องเกิดการตั้งคำถาม ใช่ไหม เพราะโพสต์ออกไปแบบนี้ และคุณส้มโอโลเดียวเองเนี่ยก็เป็นศิลปิน เป็นหมอลำนะคะ ที่ร่วมเดินทางมากับคณะหมอลำเสียงอีสานหลายฤดูกาลแล้ว แต่พอออกมาโพสต์แบบนี้ คนก็ตั้งคำถาม แล้วคนก็สงสัยว่าเนี่ยโพสต์แบบนี้หมายถึงใครกัน มีคอมเมนต์นะคะของชาวเน็ตที่เข้าไปคอมเมนต์เกี่ยวกับประเด็นนี้ เราไปตามสืบจากคอมเมนต์แล้วกันนะพี่น้องค่ะ ซึ่งผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งบอกว่าย้ายวงไปนะคะ อยู่วงที่เขาบอกมีปัญหาเรื่องเงินจะดีกว่า มีงานได้เงินดีกว่าเนาะ ทุกคนทำงานแลกเงินครับ เป็นกำลังใจครับอ่ะ ส่วนนะคะ มีผู้ใช้ Facebook รายนี้คอมเมนต์แบบนี้ว่ามาโพสต์แบบนี้เขาคงไม่เก็บไว้หรอก ละไปคณะอื่นเขาก็คงคิดหนักนะคะ มีปัญหาอะไรเอะอะโพสต์ประจาน ทำแบบนี้เหมือนตัดแขนตัดขาตัวเองในวงการหมอลำเลยนะ และนะคะได้มีชาวเน็ตอีกท่านหนึ่งมาตอบชาวเน็ตท่านนี้นะ บอกว่าวงอื่นเขาบ่มีปัญหาเรื่องเงิน เขากะสิรับคือเกานั่นละจากที่รู้จักนะคะ โพสต์มันไม่หนักเกิน เขาคงบ่มาโพสต์แบบนี้ดอก ถ้ากล้าโพสต์แบบนี้ผมว่าเขาคงอยากอยู่ต่อละมั้งครับ ขอให้คุณพี่ทำงานและได้เงินตลอดนะครับ อย่าเป็นเหมือนเขานะครับ คนเขาจะสมน้ำหน้า เอ๊ะ อ่ะ เนี่ย มีคุณเกมจิรากรนะคะ คนชอบใส่ใจเรื่องแบบนี้ คุณส้มโอก็บอกว่า มองมาพร้อมกันเลยนะ คุณเกมเองเนี่ยค่ะทุกคนค่ะ ก็เคยเป็นศิลปินตลกให้กับคณะหมอลำเสียงอีสานตอนนั้นเหมือนกับว่าคุณเกมลงนะ ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นคือลง แต่ไม่รู้ว่ากลับมาหรือเปล่า แต่ตอนนั้นคือลงจากเสียงอีสานที่มีกระแสลงเยอะๆนะคะ ตอนนั้นคุณเกมลงจากเสียงอีสานไป ทีนี้มันมีเนี่ย คำถามจากชาวเน็ตท่านนี้ที่มันเคลียร์ประเด็นนี้นะ ชาวเน็ตท่านนี้บอกว่าพูดให้มันเคลียร์ๆหน่อยครับ ว่าเงินอะไรออกมาโพสต์แบบนี้คนเขาโยงไปเรื่อย วงก็เสียหายอีก คุณส้มโอโลเดียวบอกว่าเงินค่าตัวนี้ล่ะค่ะ นัดจ่ายตั้งแต่เมื่อวาน แต่ยังไม่จ่ายมาค่ะ ตอนนี้พิมพ์นะคะ 11:18 นาฬิกา และท่านนี้ก็ตอบคุณส้มโอว่าอ๋อครับ คุณส้มโอบอกว่าเคลียร์ไหมคะ ท่านนี้บอกว่าเคลียร์ครับ แต่คำพูดที่ใช้ในการทวงเงินก็เหมือนจะร่วมงานกันไม่ได้อีก อ่ะ ยังมีประเด็นต่อ คือโพสต์นี้คือทวงเงินไม่ได้ค่าตัว ประเด็นที่2เนี่ย ท่านนี้บอกว่าน่าจะร่วมงานกันไม่ได้อีกแล้ว คุณส้มโอนะคะ มีท่านหนึ่งก่อนหน้านี้บอกแบบนี้ด้วยว่า คือสิบ่อยู่แล้วล่ะ เบิ่งทรงแล้ว ลงให้มันเบิดโลดสูสภาพ ท่านที่3ในคอมเมนต์นี้นะ คุณส้มโอแคปเอาข้อความเหมือนกับคุยกับใครสักคนนะคะ แนบไปตอบท่านที่บอกนะคะ ว่าขอตอบให้มันเคลียร์ๆหน่อยบอกว่าเนี่ย ให้ส้มโอยุติบทบาทตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ คงจะไปต่อกันไม่ได้แล้ว เพราะข้อความนี้หรือเปล่า ซึ่งเป็นคำสั่งบอกคุณส้มโอว่าให้ยุติบทบาท ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณส้มโอนะคะ ก็เลยตอบท่านนี้ว่าแล้วจะร่วมงานกันอีกได้ไหมคะ ท่านนี้บอกว่าก็ดีแล้วครับ แล้วมีคนตอบเลยนะ รู้เลยใครพิมพ์ พี่น้องคะ คือเราไม่รู้เนอะว่าประเด็นนี้มันเกี่ยวกันไหม ระหว่างโพสต์ของแม่นกกับโพสต์ของคุณส้มโอ และเราก็ไม่รู้เรื่องราวมันเป็นยังไง มายังไง ตื้นลึกหนาบางยังไงนะคะพี่น้องคะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นประเด็นดราม่าที่ตรงกันแล้วเคลียร์กันไม่ได้จริงๆยังไงเนี่ย เราเองก็อยากจะฝากทั้งสองคนทั้งสองฝ่ายเนี่ยคุยกันด้วยดี ให้คุยกันดีๆ ตกลงกันดีๆเนาะ ให้มันชัดเจนทั้งสองฝ่าย แล้วก็ให้เคลียร์ทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าตัวค่าใช้จ่าย จะไปต่อไม่ไปต่อจบฤดูกาลนี้ฤดูกาลหน้าเนาะ ยังไงก็คนทำงานร่วมกันมา เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องในวงการเดียวกันเนาะ พี่น้องคะ สรุปประเด็นนี้เนาะก็คือว่าคุณส้มโอนะคะ มีการเคลื่อนไหวโพสต์ไม่ได้ค่าตัว ไม่ได้ค่าตัวนะคะ แล้วก็เคลียร์ยังไม่จบ แล้วก็ยุติบทบาทการเป็นศิลปินของคณะหมอลำเสียงอีสาน ส่วนโพสต์ของแม่นกน้อยเราไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกันไหม แต่ใดๆคือก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นคณะหมอลำเสียงอีสานผู้บริหาร ก็ขอให้ทุกคนนะคะ สู้ต่อไปตั้งใจทำงานแล้วก็ทำหน้าที่ของตนเอง ส่วนคุณส้มโอนะคะ เราเองก็เป็นกำลังใจให้เหมือนกันเนาะ สู้ต่อไปนะคะ ก็คือตั้งใจทำงานทำหน้าที่ของตนเอง ยังไงเรื่องราวใดๆเราไม่รู้ แต่สิ่งที่รู้ก็คืออยากให้ทั้งสองฝ่ายนะ คุยกันแล้วก็ตกลงกันดีๆ แค่นั้นเองเนาะ ยังไง เราแฟนหมอลำนะ FC แฟนคลับนะคะ คณะหมอลำ เราก็ฝากเป็นกำลังใจให้คนในวงการหมอลำเนาะ อ่ะ สำหรับมื้อนี้พี่น้องค่ะ สาวไอก็ขอจบประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ